ครับ ชมการทำงานของ พลายแก้วครับ วันนี้มาทำงานคนเงียบ ไม่ค่อยมีคนเลยคนแม่คนไหน อยากมาหา มาลอดท้องพลายแก้วได้นะครับ ป้อนเลยครับป้อนเลย ป้อนอาหารได้เลยครับ ครับเรือพลายแก้วของครับด้วย ครับสวยๆ
ส่งแม่ด้วย ส่งแม่ด้วย เดี๋ยวแม่20 บาทนะ
ครับตังมาแล้ว ตัง ไหน ไหนมาหาพลายแก้วบ่ ตังมาหาพลายแก้วบ่ โอ้ยลูกใครมันเท่จังเลยเนี่ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง ครับ ครับมาพอจบพ่อหอมหน่อย โอ้ย
มานี่มานี่
เท่จังเลยว่ะ
มานี่ก่อน มันไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมา ฮะ ไหน อยู่ตรงนู้นอยู่ทำไม กินไหม เอาไหมกินไหม ไปเอาไป มาลูก มา มานี่
ป้อนได้ครับป้อนได้ลอดท้องช้างได้นะครับ ลอดท้องช้างได้จ้าลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีได้นะครับครับเร็วพายแก้วเร็วครับคุณแม่เร็วสวยๆ ผมป้อนเลยครับ ให้คุณแม่มีโชคมีลาภนะครับให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม คุณแม่ให้รางวัลแล้วพลายแก้วเก็บรางวัลกับคุณแม่เร็วพลายแก้วเร็ว พลายแก้วเก็บรางวัลกับคุณแม่เร็วเก็บมวย ครับ โชคดีดวงดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมครับด้วย ครับผม <laughs> พลายแก้วใจดีครับ ครับผมครับสวยๆนะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยพลายแก้ว จุ๊บหน่อยแล้ว จุ๊บหน่อย อายุ21 ปีครับ ครับผม21 ปีครับ กำลังหนุ่มคุณพ่อครับ โอ้เอามาให้เหรอ เดี๋ยวพ่อ มานี่มานี่ มาเร็วมาเร็ว ครับ ถือนี่ก่อนถือไว้ก่อนตั้ง ถือก่อน <laughs> จับได้บายได้ครับ ลอดท้องช้างได้นะครับ
มานี่ มานี่
ลอดท้องสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีได้จ้ะ แค่นี้ก่อนนะครับ